ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวก็สามารถทำเงินได้นะครับทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำเงินได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่มีในส่วนของบัญชี PayPal นะครับอยู่แล้วนะก็สามารถทำเงินได้เลยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชี PayPal เนี่ยก็สามารถไปทำช่องทางอื่นจะเป็น True Money Wallet หรือว่าสกุลเหรียญคริปโตก็ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้สมัครนะครับในส่วนของบัญชี PayPal นะใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถทำได้ส่วนคนที่ยังไม่มีก็ไปทำช่องทางอื่นก่อนนะครับย้ำอีกครั้ง PayPal ยังไม่เปิดให้สมัครในประเทศไทยนะครับปิดปรับปรุงอยู่เนาะถ้าเปิดแล้วผมจะมาทำคลิปสอนในเรื่องของการสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดนะสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำแล้วก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า FeaturePoints นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาเงินเข้า PayPal ฟรีๆนะครับตัวนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะในส่วนของการทำเงินก็ยังจ่ายปกตินะครับซึ่งผมก็ทำมาหลายปีแล้วนะในส่วนของตัวนี้นะครับทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์มือถือ Android แล้วก็มือถือ iOS สามารถทำได้นะสำหรับใครที่มีระบบของ iPhone นะครับหรือว่า iOS เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานกันได้นะครับมีเหมือนกันสำหรับแอปนี้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมเปิดผ่านคอมพิวเตอร์เนาะขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยสามารถไปดูกันได้ในคลิปด้านล่างเลยนะครับผมแนบไว้ให้ละนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเงินให้ดูนะครับว่ามันยังจ่ายเงินหรือเปล่านะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปถอนเงินกันก่อนเลยแล้วกันเนาะขั้นต่ำในการถอนนะครับอยู่ที่5ดอลลาร์นะครับวิธีการถอนนะครับให้เรากดไปที่เงินสดนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้จะเป็นการถอนเงินเข้ากระเป๋า PayPal ช่องทางเดียวเลยนะไม่สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับสำหรับ Bitcoin เนี่ยมันก็ยังไม่เปิดนะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีอยู่นะครับในช่วงแรกเขาได้เอาออกไปนะครับช่วงที่ราคา Bitcoin ถูกๆเลยนะครับช่วงนี้ราคา Bitcoin ก็สูงมากนะครับผมเขาเลยเอาออกไปแล้วนะครับ Gift Card นะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่มีเข้ามาเนาะจะเป็น Cash แล้วก็ PayPal นะการถอนเงินขั้นต่ำก็คือ5ดอลลาร์นะครับคุณจะต้องมีคะแนนหรือว่า point นะครับอยู่ที่ 3,000 point นะครับ5ดอลลาร์ก็ประมาณ170 บาทนะครับผมเพราะว่าราคาดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่34 บาทต่อ1ดอลลาร์นะครับผมถอนเงินได้สูงสุดอยู่ที่500ดอลลาร์นะครับ 300,000 point ถือว่าค่อนข้างเยอะนะถามว่าผมเคยถอนไหม500ดอลลาร์เนี่ยไม่เคยแน่นอนเพราะว่าผมเก็บคะแนนไม่ถึงเนาะผมเคยถอนสูงสุดแค่100ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ100ดอลลาร์เนี่ยเคยถอน50นะครับ25 10 5เนี่ยผมเคยถอนหมดแล้ว200กับ500ดอลลาร์เนี่ยผมยังไม่เคยถอนนะครับโอเคนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถกด redeem reward นะครับตรงนี้เลยเนาะ 3,000 point นะครับถ้าเรากด10ดอลลาร์แล้วเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะครับผมก็คือจะเป็นการตั้งนะครับตั้งตรงนี้นะครับผมมันจะมีหลอดนะครับผมหลอดเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือการตั้งล่วงหน้าเนาะว่าเราจะเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์จะครบ10ดอลลาร์นะครับผมเราสามารถตั้งได้นะสำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะครับตรงนี้เราก็ตั้งเป็น100ก็ได้เนาะกดไปแล้วเราก็กดตั้งเป็น100นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นเป็น 100 USD PayPal นะครับเหลืออีกเพิ่งได้ 6% เองนะครับเหลืออีกตั้งเยอะนะครับผมเราก็ตั้งได้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่เนาะตั้งแค่5ดอลลาร์ก็พอนะเพราะว่ามันต่ำๆเองนะครับผมจะถอนที่5ดอลลาร์แล้วกันเพราะว่า10ดอลลาร์เนี่ยผมยังถอนไม่ได้นะผมก็เลือกเป็น5ดอลลาร์แล้วก็กดเข้าไปจากนั้นนะครับผมให้เรากดว่ากด buy นะครับกด buy reward นะครับในการถอนนะครับกดเข้าไปอันแรกจากนั้นเนี่ยก็ให้เราแก้ captcha แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนที่เราสมัครนะครับผมใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วเราก็กด submit นะครับผมเราก็กากบาทปิดตรงนี้นะครับตรงคำว่าปิดนะจากนั้นก็รอการตรวจสอบตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมถ้ามันขึ้นโอเคแล้วกดโอเคเลยนะครับอันนี้คือถอนไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัติการถอนนะครับว่ามันขึ้นสถานะหรือว่าประวัติการถอนเงินหรือเปล่าให้เรานะครับกดไปที่คะแนนของเราเนาะจำนวน point นะครับอันขวานะจำนวน point นะครับผมกดเข้าไปจากนั้นนะครับผมให้เรากดไปที่ reward นะครับผมหรือว่ารางวัลนะครับผมอันที่3นะตรงนี้นะครับกดเข้าไปนี่ครับก็มีสถานะขึ้นมานะครับผมจำนวน5ดอลลาร์นะที่เราแจ้งถอนไปเมื่อกี้นะครับผมรอเวลาการตรวจสอบนะครับจากที่เคยถอนมาเนี่ยก็ไม่เคยเกิน7วันนะในการรับเงินนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตนะครับว่ามันใช้ระยะเวลากี่วันในการรับเงินนะครับหรือว่าการตรวจสอบนะครับผมตรงนี้ก็รอเงินเข้าอย่างเดียวประวัติการถอนเงินก็นี่เลยนะครับอันนี้คือถอนแล้ว fail นะครับคือเขาส่งคะแนนกลับมาให้เราคืนนะครับผมถอนไม่ได้นะอันนี้ก็ยกเลิกไปนะครับเขาส่งคะแนนกลับมาให้คืนนะครับถอนไปหลายครั้งอยู่นะครับครั้งล่าสุดที่ถอนไปก็นานแล้วนะอันนี้ครั้งแรกนะครับ3ดอลลาร์เนาะแล้วก็มา50นะครับแล้วก็มา10ดอลลาร์50ดอลลาร์100 100 100นะครับผมนี่คือ300ดอลลาร์นะครับที่ถอนมาทั้งหมดนะครับผมนะครับแล้วก็มา25 10 50 10 10นะครับผมนี่ครับที่ถอนไปนะครั้งล่าสุดก็คือวันนี้นะครับวันที่26นะครับผมคือ5ดอลลาร์ที่ถอนไปนะครับผมก็ถอนมาหลายดอลลาร์แล้วนะตั้งแต่ทำแอปนี้มานะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับผมตัวนี้จะเป็นในส่วนของการทำ survey หรือว่าตอบแบบสอบถามนะครับแล้วก็จะมีในส่วนการดูวิดีโอต่างๆด้วยนะครับแล้วก็มีการเล่นเกมอะไรต่างๆเยอะเลยนะครับในส่วนของตัวนี้เนาะสำหรับแอปนี้เนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับถ้าใครใช้ผ่านแอปมันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแต่ถ้าใครใช้บน Google บนเว็บไซต์เนี่ยมันสามารถแปลภาษาได้เนาะถ้าเราใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับก็ควรที่จะเลือกใช้นะถ้าเราจะใช้ผ่านแอปก็ได้นะครับแต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นภาษาไทยแล้วก็ควรที่จะใช้ผ่าน Google นะครับโอเคนะครับเมนูนะครับก็จะมีแบบสำรวจนะครับในอันแรกตรงนี้นะครับผมแบบสำรวจก็จะเป็นการทำแบบสอบถามออนไลน์ทั่วไปนะครับก็จะได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดเลยถ้าเราทำผ่านนะทุกคนเราจะต้องทำให้ผ่านด้วยเนาะรับมากถึง 5,000 คะแนนนะครับต่อแบบสำรวจเลยนะครับที่เขาแจ้งไว้ตรงนี้500 700 800 300 200 200 100อันนี้ครับก็ตามจำนวนนี้เนาะที่เขาขึ้นคะแนนไว้ให้ดูเราก็สามารถเข้าไปทำได้สำหรับเมนูที่2ข้อเสนอก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์แบบสอบถามเหมือนกันนะครับเราสามารถเข้าไปทำได้นะครับต่อไปเป็นชนะนะครับผมตรงนี้จะเป็นการใช้โทเค็นนะครับในการลุ้นรับเงินรางวัลอยู่ที่5ดอลลาร์นะครับทุกวันพฤหัสนะครับผมแล้วก็100ดอลลาร์นะครับทุกสัปดาห์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ 63,000 คะแนนนะครับรับโทเค็นจากแอปแบบสำรวจแล้วก็เงินคืนรับ1โทเค็นสำหรับทุกๆ20 คะแนนที่คุณได้รับนะครับเข้าทุกวันเพื่อโอกาสที่ดีนะครับที่คุณจะชนะ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีโทเค็นเนาะอยู่ที่1โทเค็นในการเข้าร่วมเล่นนะครับวิธีการหาโทเค็นนะครับก็หาได้นะเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยก็ไปดูผู้ชนะก่อนหน้านี้ได้นะครับผมว่ามีใครชนะบ้างนะครับนี่ครับ5ดอลลาร์นะครับโอ้ก็มีคนทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศเนาะที่เขาเคยได้รางวัลตรงนี้ไปนะครับเราก็มาดูเงินรางวัลตรงนี้ได้เนาะในแอปเนี่ยมันจะทำในส่วนของการรับโทเค็นได้อยู่นะครับผมการรับโทเค็นเนาะในส่วนของมือถือนะครับดูในมือถือได้นะครับตรงนี้นะครับผมในส่วนของหน้าแรกนะครับกดเข้ามาตรงที่เป็นรูปตู้เซฟตรงนี้เนาะเราก็กดเข้าไปนะนี่ครับตรงนี้จะมีการทำก็คือเมนูชนะตรงนี้นะครับเราจะต้องไปทำในส่วนของให้ได้โทเค็นก่อนเนาะมันต้องทำในมือถือนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของการดาวน์โหลดแอปนะครับผมก็คือเขาให้เราไปดาวน์โหลดนะครับจะเป็นในส่วนของ iOS และก็ Android นะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะต่อไปแบ่งปันกับเพื่อนนะครับแบ่งปันกับเพื่อนนะครับผมก็คือการแชร์หรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเราจะได้คะแนนอยู่ที่ 50% เลยนะครับลองไปแนะนำเพื่อนดูเนาะนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดผ่านแอปให้ดูเนาะในส่วนของการทำโทเค็นตรงนี้นะขออนุญาตเปิดผ่านแอปนะครับโอเคนะครับผมก็มาดูในส่วนของตัวแอปนะครับอันนี้ผมเปิดแบบนี้เลยนะในจอนะครับก็ให้เรามาดูที่เมนูด้านล่างนะครับผมให้เรากดไปที่เมนู win นะครับผมอันที่2นะครับตรงนี้จะเป็นการหาโทเค็นเนาะในส่วนของการหาโทเค็นฟรีเพื่อที่จะไปลุ้นรับเงินรางวัลนะครับก็มีอันนี้นะครับอันแรกนะเป็นรูปโดนัทนะครับอันนี้เป็นรูปโดนัทเนาะอันแรกนะครับผมก็กดเข้าไปทำฟรีได้นะครับเราจะลุ้นรับโทเค็นฟรีถึง 250 โทเค็นเลยสำหรับอันแรกนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยวิธีการเล่นนะครับให้เราทำการสแกนหน้าจอแบบนี้นะครับผมวิธีการเล่นนะเราเจออันนี้ 3 อันเราได้รับโทเค็นฟรี1โทเค็นเนาะเราก็กดเคลมด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับกดเคลมไปนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากด Play again นะครับในกรอบสีเขียวนะครับเพื่อที่จะเล่นต่อนะครับนี่ครับเราก็สแกนเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เราจะได้รับ5โทเค็นนะเราก็กดเคลมมานะครับตอนนี้ผมมี6โทเค็นแล้วด้านบนซ้ายมือนะครับเราจะเล่นต่อเราก็กดเล่นนะครับแต่ถ้าเราไม่เล่นเราก็ย้อนกลับมานะครับเรามาดูที่อันที่2นะครับผมเป็น Big Money นะครับเป็นเหรียญทองเนาะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมี 3 เหรียญทองในการที่จะเข้าไปเล่นนะครับผมเพื่อที่จะลุ้นรับเนาะก็คือ win ถึง 60,000 point เลยนะครับอันนี้จะเล่นแล้วเราจะได้รับ point ในการที่จะเอาไปใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินด้วยนะครับกดเข้าไปอันนี้เนี่ยมันจะใช้โทเค็นในการเล่นคือ3โทเค็นเนาะเราก็สแกนเหมือนเดิมนะครับแบบนี้คือเราไม่ได้อะไรนะครับผมเราจะเล่นต่อเราต้องเสีย3โทเค็นเลยนะครับแบบนี้เจอเหรียญทอง3อันนะครับอันนี้คือได้รับโทเค็น10โทเค็นเนาะนี่ครับแล้วกดรับมานะครับถ้าเราจะเล่นต่อเราจะต้องเสียอีก3โทเค็นเพื่อที่จะลุ้นหา point นะครับผมอันนี้เราไม่เล่นนะเราก็ย้อนกลับมานะครับต่อไปนะครับอันที่เป็นรูปรถนะครับผมอันนี้จะลุ้นรับ point สูงสุดถึง 85,000 point เลยนะจะต้องเสีย6โทเค็นในการที่จะเข้าไปเล่นนะเดี๋ยวผมเล่นเป็นตัวอย่างแล้วกันเนาะนะครับเข้ามาเล่นปุ๊บนะครับผมอันนี้เราจะได้เท่าไหร่อันนี้เราได้5โทเค็นนะครับกดรับไปแล้วก็กดเล่นต่อได้นะแต่จะต้องเสียทุก6โทเค็นนะครับครั้งละ6โทเค็นเนาะอันนี้ได้0เลยคือไม่ได้อะไรเลยนะครับเสียโทเค็นฟรีต่อไปวิธีการหาโทเค็นเราก็กดเล่นตรงรูปโดนัทนะครับหาโทเค็นแล้วก็เอาไปทำนะครับผมแค่นั้นเองนะครับในส่วนการเล่นเนาะนี่ครับประมาณนี้ได้รับมา1โทเค็นนะครับต่อไปนะครับพอเรามีโทเค็นแล้วเราอยากจะเอาโทเค็นเนี่ยไปลุ้นรับในส่วนของเงินรางวัลนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับในมือถือนะกดเข้าไปนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น5ดอลลาร์100ดอลลาร์เนาะเราก็กดเข้าในส่วนของ enter now นะครับ enter now นะครับผมเสีย1ดอลลาร์เสีย1โทเค็นแล้วก็2โทเค็นนะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นจำนวนตรงนี้ที่เราได้เข้าไปร่วมลุ้นกิจกรรมหรือว่าเงินรางวัลตรงนี้นะครับมันจะประกาศผลรางวัลนะครับให้เราดูเวลาตรงนี้นะครับผม18ชั่วโมงนะครับอันนี้อีก5วันนะครับถึงจะประกาศนะครับผมอันแรกเนี่ย5ดอลลาร์เนี่ยก็คือน่าจะวันละ1ครั้งนะวันละ1ครั้งนะครับอันนี้น่าจะเป็นสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับผมสัปดาห์ละ1ครั้งเนาะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้ก็ลองเข้ามาเล่นดูนะครับลุ้นรับเงินฟรีด้วยนะครับ5ดอลลาร์เนี่ยก็170บาทละ100ดอลลาร์เนี่ย3,400 บาทเลยนะถ้าเราได้นะครับผมมีคนไทยเคยได้ด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของระบบของมือถือนะครับลองเข้าไปเล่นดูแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการทำแบบสอบถามเหมือนกับในคอมเลยนะที่ผมสอนนะครับแต่มันจะเพิ่มในส่วนการดูวิดีโอเข้ามานะครับผมตรงนี้จะได้รับ5โทเค็นนะครับผมก็ลองเข้าไปดูวิดีโอเพิ่มเติมได้เนาะสำหรับการถอนเงินนะครับก็รอเงินเข้านะถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ